สบายดีพี่น้องปองไปลายไอายุปลาซิวเนาะอ้วนปลาซิวนะแ yeah, <yeah>, yeah. ม่ใหญ่มึงบอกว่าเอ้าเมื่อให้เล่าหีิเด้อเราอยากกินมกมัน yeah, yeah. มาให้บมก่อ้วนมาให้แม่ใหญ่รถสบายดีพี่น้องปองปลายสุขุปูดปากปากลางคองเมืงเอ,งองเออปากกลางคองปลาขับของได้ไขป่ปลาอเมซอนพ่อสิกสิกขึ้นมาดูใส่ปลาอเมซอนอย่เงีงย้งย เอาไขา่มาใส่กูกิีหักเด้อาไีกูขี้เดือดไข่เต้านมือโอ้ยเกือบมาถึงไหน้า,ยอ,ารรนอยิ่งยัง,ยงเป็นคือเก่าอยู่บอ่อสิอย่งไปยัสงสูพี่อีแม่เก็บุมาเบิร์เลยไดน โอ้สมือมันนี่กับมึงววาใจมันปากอันลูกกระขอบอสมือนี่นะบอฮะย่างน้องล่างย่างไปบม่อยากโซมผมไปซักฮาสิแตอย่ยางหฮ้เจซอว่อนาน่ะพาอะไรเจซอนเจโอเจกับโบเจน้ำกูน่ะก็ได้เออสองสายสู พี่น้องนี่คืออาหารเที่ยงว่าตอนแรกว่าสิกินต้มเป็ดพี่น้องโอ้ยจี้จี้กรบปุจจี้จี้โอ้ยเงินฟาดดอตดิตามแจวตามแจวมาพริกฮาวนะแม่เอามันคือหัวเป็นเสือมึง โอ้ยเนี่ยมาแต่ใจแบบแต่เดียวเออทหารอาโฮมตียื่ไห้ยื่ไห้กูกินมาแดดสิ่องโลดกูแม่ซอนเอาเงินให้ผัวแน่วิมีหม้อไว้นั่งม้อก็่างวะ พี่น้อง,ส,องสิเลือกกุุงเลือกซิวไปโลดสองคนสนะอ,อุตสิปายสามตีมเออมันไปโลดแม่มามาแม่มาโด,โดยแม่มาเฮามแม่ลูกสิมาแจ้งข่าวลาไล่ม่ข่าวไล่ก็คือพี่น้องเอ้ย บอแมนว่าภ <Yeah. S 1> าสิมาว่าหอฟังบอแมนว่าประจานดอกอันนี้นะ oh. มีเอฟซีคอหุบจีโน่แล้วก็คอเบนซีไปบาสิฝาเงินให้ ino, จีโน่ตั้งแต่วันที่สห6เมือ่อีวันที่สองเนาะ uh. กับพาดวันประกันพุ่งมื่อนั่นละมื่อนี่มื่อนี่ละมือนั่น uh. จะจัดชุดใหญ่จะจัดเชอร์พายเออเชอร์พายชุดใหญ่จะสั่งอย่งซี่ มื่อนี้พบบูดว,ว่าบว้าวเออตอนนี้พี่อยู่อันหาดใหญ่นะ,นะเออตอนนี้พี่อยู่หาดใหญ่เดอ้อจะกลับเออ่วันจันทร์จะกลับวันจันทร์แล้วเอ่อน่าจะไปฝากให้วันอังคารเมื่อนี้กับวันอังคารพี่น้องเอ้ยเข้ากับท้าวห้าล้อบอลอกเขากับลอ้อเขากับล้อได้กะบัดกะบัดจิตน,นกะลออนะไรเนาะกะขีดบัสีฝากให้จริงให้ดี เอาคนเฮามันหายความวังมันก็ต้องวังแล้วว่าคนเนาะพี่น้องบางคนพอสวาเออวางแต่อยากได้อะนะเอาก็คงมาหายความวังเขาเองคอเลขมันชีเขาไปเองไม่ละวะมาคอเลขมันชีเขาไปเองละสิฝากให้จีโน่สัตวพี่น้องเอาดีใจว่าเออจีโน่นี่เขามันมีบุญใหญ่จะดีฝากมาหายแบนี้นะว่าสิส่วนจีโน่นี่ยไปเที่ยวงานทานอีิงฮังกันคือจังสีมันก็สีเหี่ยวแล้วขนาดนนี้นะ ถานี่ห่างกระทาดเทเลอ,อยู่แล้วเนาะแม่ไ,ไปดอก <laughs> เอ,อ้า <c oughs> แต่ว่าคนที่มาตัวนะโอเ้เขหายกระจอยู่ตัวเฮานะเขาตัวอะไรคนแหละที่ผ่านมาแล้วเขาก็กสิ้นแหล่ะแหล่ะ <c oughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะฝากให้นะนะพรุ่งนี้ไม่มีจริงกระบห้กระบาดดอ๊กกระบา,าดเนาะสิมาตัวกันทุกอย่างแมวไงทุกคนมีจับได้แล้ว ทำหลอดสงสารจีโน no, ่ได้อุตส่าห์เฝ้าสมันรฟังเนาะมันก็ดีใจแล้วกับคนที่วางเลยเพคนบอกให้ถ่ายหูเพาก็ถ่ายไปให้เบิ่งจะว่าบรอยากผ่าให้กับศิลป์เราโอ้ศิะป์ม่วงเฝ้าอุตส่อห์ศิมป์ม่าเอ้ายางสุดหยอะสุดใหญ่เฝ้ามาซองซำลอยเขาก็ดีใจแล้วคนที่หับนะนแม่เลยเล็กน้อยเขาก็มีกำลังใจเขาก็ดีใจแล้วมีคนเมตตา ถามว่าวังอยางได้บ่พีบบ่น้องอันขั้นมีผู้หาก็เอาได้กับบริคยปฏิเสธได้แบบว่าผิดหาด้วยความเตรมใจนะก็เอาแต่มาแบบนี้นะโอ้โหถามว่าผหายกับห้หายด,ดีกว่าบ่บ่หวงวันที่สหกจะฟามาแลวก็หอดวันที่สหกแลเงนีบไปเดี๋ยวนี้อ่านให้ฟัง เ,เมื่อนี้ผัดไม่มีสมาชิกในห้องแชทออกจากแชทไม่มีใครอยู่ในห้องแชทนี้ว่าน,นจบเพื่อมากบักโนเพื่อหมากอืชอบบักโนอืม <c oughs> ที่เาสี่อ๋อวันที่เสาหา วันสิก่าวันที่เส้าหาแมนบอกเออวันที่เสฮกว,สวันศุกร์เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีเซอร์ไพรส์ให้บ่าวบอยแล้วก็น้องจีโนโ่ครับห่ากับปกติห่ากับขอพูดอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็เ่าว่าครับแล้วก็เงียบไปเสหกเงียบ ซาแปดบานิโผมาบานิวันที่ซบแปะพี่น้องแสดโพมาอีกตอนนี้เอาของมาแจกน้ำท่วมเอาไว้เดี๋ยววันอังคารพี่จะจัดการของเซอร์ไพรส์ให้นะหัวครับพักก็บ่ไต้ต่อเงาดอกพอเข้าพอหูเลยแหละอืมว่ามันมาบ่มันมาหลออกนะนแลกวกกเซย แล้วเมื่อนี้นะเขาข่าไปเบิ่งประมาณวางใดนี่แหละเขาข่าไปเบิ่งแซ็บ่กเออออกจากแฉดเรียบร้อยแล้วเออเรียบร้อยขอบคุณค่ะที่หลอกกันไม่เป็นอะไรบ่กับเบได้เป็นยางดอก <c oughs> เพียงแต่ว่าารงสานจีโนาแค่นั้นแหละนั <c oughs> ่นก็นอยู่ยกับม้ามาแบบว่าเนาะเป็นแต่สรงสารมาได้ว่าอะไรก็ได้ <c oughs> นิ็หน,น่อยมาให้ความหวังมันมันหวังได้อืมมาเจี๊ยนเนาะคุณใหญ่ชิคกันโอ้โหผูกเชียงกับเชอะไรเนะาะเขาวจะเจ๊งจะไม่หวังคือกันเหรอเอาก็บเปไ๋าใบรอสะพี่น้องเอ๋ยเอาก็ะเปแฉกจอแคกแฉกแฉกส่งไปให้คุณป้าคุณป้าเรื่องมันเป็นจ, 4, จ 4, 4, 4, ังสี่จังสีจังสี่ว่ะ fc ปอมมาหรอก ถ้าพอจะหายอีผู้เดียวนี่นะลี้มแม่ลูกเจ็บยังหายอแม่ลูกเสียใจแทนบังโนนะอือถ้าหลุดเสียใจได้แบบว่าโอาลูกลานอยู่นำเนาะจีมาแบบนี้โอ้ยแสกันกน็มีตัวตนขากแน่ได้พี่น้องมีหบขากแน่มันออกจากแสดแล้วก็เ,เห็นเป็นแบบนี้ก็สีเหี่ยวได้ ล่าสุดแม่จากข่าวล่ายกลได้เป็นข่าวดีไหมเอ้ยโดยบ่าวพาเด็กๆไปป้าให้ห้าพันห้าโอ้ยขอาคุณค่านแสดงมนุษก็ได้นะเป็นบาคันนีงป้าบอกว่าป้าทำไปก็ได้บุญถูกต้องโดยค่ะโดยค่าป้าไปกันอี้แล้วเบลุป้าได้บุญมากๆครับ คุณป้าโอนมาเรียบร้อยได้กระเป๋าเดินทางเดินเงินนาคะครับอ้าวคุณป้าโอนมาเรียบร้อยแล้วแม่โด้วยขับบัญชีข้างในเรียบร้อยครับคุณป้าขอบคุณคุณป้าหลายๆครับเด็กๆคงจะดีใจมากครับป้านี่แหละพี่น้องเรื่องเราเขาเป็นแค่นี้แหละแต่ว่าห้ามบอกได้ถือหลอกออกมาแบบนี้โดนเลยนะ ฮาจนลืมเลยจนลืมแบบโอ้บอเมื่อก่อนตั้งแต่แบบแรกๆเขาเหตุยูทูบแรกๆนะตั้งแต่หกเจ็ดปีขึ้นหลังนั้นเจอตลอดแบบนี้นะคำมา่นหลอกข้อเลขบัญชียังสันจังสีนั่นเขาไประชิหน้าบอดเนี่อืมไอ้หลังเขาเป็เงินถือปะโมโหขับไปงารใดๆอืม มันก็ทามผัวนี่ก็ได้ระไดทามไดแล้มันอยู่น่ะมันสื่อให้มันกินโลดเออแม่ก็บลาวาแม่สีเขยคิดอยู่ไปแต่ก็ไปแม่ก็บลาวาพุทป้าครับขอบคุณพุทป้าละลายเด้อครับเด้อที่แบบว่าเป็นทุกอย่างใหุ้ยป้าละลายครับลูกรามบานสีเขียวมีอไรชอนก็ดีใจที่ได้ไปเที่ยวอีกข้างลูกน่าสีหายแม่เอ้ยสีหายสีหายหายบ่อ แบบว่าแบบว่านี่ได้ไหมแบบเสียใจที่แบบว่ามีคนมาตัวนี่แล้วก็คุณป้ามาแบบเป็นนางฟ้าน,นี่นะแบบแบบคุณป้าเป็นนางฟ้ามาแกะใครสถานการณ์ดิแมะมาแกะต,ตัวที คุณป้ามาเป็นผู้แก่ผัวใครห้ได้พ่อให้ดีใจเนี่ย <c oughs> แต่ว่าเราก็ยังมาทันเบาสุบักโนฟังได้นี่นจะเบากะลาค่อยมันสิยหน้าจอยไป,ไปเลยนี่แม่มันอุตส่าห์เอ็กท่าแบบเก๊กท่าแบบทรงแบบหุบลหล่อไปหายดินคนนั้นอยากจะบอกว่าเขาเป็นเกย์ทุกคนนั่งก็สิไปหาหลอกไปหาตัวคนหลายคนหลาบมึงทรง แล้วก็ฝ่าเทิงนางเด้อเถานางเปิ่งขิดอยู่บ้าจะหาหลอกหาตัวคนเด้อถ้าบ่มีหายก็จะไปหาตัวเขาเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเป็นตาบาปสาหรับเจ้าเจ้าของเลยเดานะเราสิบหงมือแล้วกูเป็นยังป่าววะเหตุยังคือบกขืนบกเกินแท้ทำอะไรก็ไม่ขึ้นหมดสิวะงยานตัวบาปแล้วนา่นี่แหละ ภายในสิบวางมาอยู่ดีๆแล้วมีคนบอกว่าออขอเลขบัญชีหน่อยจะฝากเงินให้จะจัดให้ชุดใหญ่ไปในหัวมันก็ตื่นเต้นแล้วเด็กหน่อยเนาะโตเฮาเองเฮายังตื่นเต้นนี่นะว่าสู่อีแม่ซอนฟังอีแม่มีคนสิฝากเงินให้บักงนอแม่ว่าะดีใจน้ำมันเด็แม่ก็มีมีดีกำใจน้ำลานไดยกันได้มากี่เฮากสิแบบว่าเออแบบกับสิเก็บให้มันว่ะ ความคิดนะครับแมนเขาฝาห้ไลน์นั่นหรือว่าแบบคือโชคดีคือคนอื่นนะคือคนอื่นแบบว่าเออมีผู้ใหญ่ใจดีซัพพอร์ตแบบฝากให้ไ้วลน์ย่างนสิขอให้คุณป้าได้บุญได้กุศลหลายๆด้วยครับเด้อที่ซัพพอร์ตลูกหลานมาตลอดงานแข่งเรือกับคุณป้าส่งให้หกพันงานนี้ก็หาพันไปแม่ลุยค่ะ ยีแม่อาซื้บรี่ไปได้ปุ๊บว่ไปวันพระพระแม่กับชีวะ <c oughs> เอาหากวันพระในคิปไปจอนเสดเช่าบบข้าวันใดๆเสบ้าแหล่ไปเ,เออเ,อเสดกามงองบ่พี่น้องเ <c oughs> ก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงซุ่งนีก้ก่อนก็มีเรื่องบบอเราแค่นี้แม่ก็ต้องขึ้นขั้นว่าแต่แม่กับ,กบป้าคุณป้าน่ะแซดเออผมเมืนคุณป้าน่ะฝากเงินมาในระหว่างเขาถ่ายคลิปนี้ใดๆพี่น้องเอ้ยผมเมือนมาฝากมาก,ก่อนได้ ฝากมาในระหว่างตอนถ่ายคลิปเนี่ยมัน,นสิดีใจนะมันบ่เคยเห็นเดยเป็นจังไดสิไป,ปมื่อสุดท้ายม,มันจะสือค้ายเลยยังกระดะแมะราคาสํำเก่าราทีแพงวันสุกพี่น้องเอาสิไปกันส่วนอีถ่าเมื่อคืน,นมึงอยากไปแถวงานอย่าบอก มันตอบด้ไรแม่ครูบอกถ้ามึงพาไปกูก็ไปมันวะเขาแม่มกูเสีเยคาบโหลดว่าซารอโอ้ยใต้น้ำเงยวะมึงมอยากไปมึงก็ว้าหรอวะอืออมึงน่ะอยากไปก้ามึงพาไปกูก็ไปมันวะของคบาบโหลดบป็อตมันวะขอบคุณคุณป้ามากๆครับ น้อก็ไปแหละเงินกีดไว้กีดกระเป๋ากันอ,อกึนกระถึงหนึ่งน้องแม่เอ,อ้ยในงานนั้นเขากับผกเงินโซนไปเที่ยวเด้อยายในมาเทียนสีละสบายดีพี่น้องสางสมีแล้วพี่น้องไม่พอกันไม่คิปหนาเด้อเธอหนาเธอหนาเพาะกันไม่พอต้องไปเ,เจ้าไปทำมือกันถ้าสิถากินเข่าหรือเปล่าเนี่ ขอบคุณหลายๆด้วพี่น้องเดอ้อทุกคนที่ข้ามาเบิ่งมาชม